สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องปกป้องแฟมิลี่ค่ะ วันนี้แม่อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนะคะ วันนี้จะเป็นการเดินขบวนพาเหรดของน้องนักเรียนอนุบาลนะคะ ระดับอนุบาล ซึ่งน้องโปรดก็อยู่ระดับอนุบาลนะคะ วันนี้มาเชียร์และเป็นกำลังใจให้เขานะคะ เขาจะแต่งตัวเป็นชุดเจ้าชายนะคะ อยู่ทีมสีม่วงค่ะ มีผู้ปกครองมาให้กำลังใจเยอะเลยนะคะ
ผู้ปกครองคะขอความร่วมมือด้วยค่ะ และเด็กสีม่วงด้วยนะคะ อ่าเชิญนะคะขอบคุณมากค่ะขอความร่วมมือนิดนึงค่ะ เด็กๆของเราจะเดินโชว์ทั้งหมดสองรอบนะคะ เดี๋ยวไม่คุ้มค่าชุดนะคะ คุณครูคะขอความร่วมมือจากผู้ปกครองค่ะทางด้านซ้ายและด้านขวาด้วยนะคะ ขยับออกเลยค่ะ คุณครูทีมคะรอรอรอน้องๆอนุบาลนิดนึงค่ะ คุณครูทีมคะคุณครู อย่าเพิ่งไปค่ะรอน้องอนุบาลนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวน้องๆเด็กๆอนุบาลไม่ได้ยินเสียงเพลงค่ะขอบคุณค่ะ งานแรกนะคะงานแรกนะคะ ค่ะตอนนี้นำโดยถือป้ายโรงเรียนโดยห้องมอนเตสซอรี่
เด็กชายอภิชยะดาและเด็กหญิงคุณนภาแหลมสว่าง และตามมาด้วยแดนเซอร์นะครับเด็กหญิงเบญจพรภูชนะเด็กหญิงพิชาภาสอนและเด็กหญิง ปุญญาราศรีคำ
ไม่ว่าอะไรนะคะที่มองเห็นพัฒนาการของเด็กๆของเรานะคะ
สีแดงครับลูกสีแดง ต่อมาด้วยผลิตภัณฑ์ที่นะครับเด็กชายธนาคุณอบไทยและเด็กหญิงคุณพร รองสีโรงเรียน เด็กชายรัก และเด็กชายนวัฒน์อาชี
ตามมาด้วยสีชมพูค่ะคุณพ่อคุณแม่สีชมพูขอเสียงให้ลูกหน่อยค่ะ ใจลูกของเราด้วยค่ะเป็นธีมจากปาร์ตี้เวิลด์นะคะเป็นความสดใสน่ารักนะคะ
และเรียนถือป้ายสีชมพูนะครับเด็กชาย ธนาธนาสีชายเด็กหญิง อยู่ใน เด็กหญิงธนาพรเด็กชายและเด็กหญิง ปริตาหลวง
ที่เวิลด์พาเลซ ดินแดนแห่งความสุขที่เต็มไปด้วยแสงสีและความคิดสร้างสรรค์ถ่ายทอดเรื่องราวจากโลกของปาร์ตี้
โลแกนสีเขียวครับดินแดนที่เต็มไปด้วยความอารยธรรม สโลแกนเป็นที่หลากหลายและความคิดสร้างสรรค์และการเกิดให้กับ การเรียนภายในประเทศไทยจากเรื่องราวต่างๆนะครับหลอมรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว
วันโอ๊ตวันโอ๊ตรอเพื่อนก่อน
มากเลยครับ เข้มแข็งมากเลย
ของเรานะคะ ของพวกเราในปีนี้นะคะไปต่อได้อีก
เยอะมากดรัมเมเยอร์สีม่วงเยอะมาก
เตรียมความพร้อมสู่อนุบาลสาม ก็คือความพร้อม ที่จะขึ้นปหนึ่งได้อย่างดีนะคะ
เดิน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 
มีความ
โอ้โห เอาเรียกคนนี้ค่ะ
มีความ
เลยค่ะ
ไม่ยอมแพ้
นั่งเสีย
ผู้ปกครองคะขอความร่วมมือนิดนึงนะคะเมื่อกี้นี้เราซ้อมเดินนะคะรอบสองค่ะ จะเป็นรอบจริงนะคะจะเป็นรอบจริงแล้วนะคะสีสุดท้ายกำลังเดินทางมานะคะคือสีแสดของเรานะคะให้เวลาสักครู่นะคะเพราะว่าโรงเรียนของเราเด็กๆเยอะมากๆเลยค่ะ
เด็กแสดนี่นะครับสโลแกนสีแสดค่อนข้างที่จะน่ารักมาก
ของเรานะคะท่านผู้อำนวยการประจวบคีรีรัตน์นะคะที่ให้เป็นเป็นที่ปรึกษาให้พวกเราจากชั้นอนุบาลนะคะว่าพวกเราจะจัดกิจกรรมยังไงนะคะพวกเราก็ได้ดำเนินการจนมาถึงวันนี้นะคะเป็นวันจริงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณท่านผอประจวบคีรีรัตน์มากๆนะคะที่ให้ให้คำปรึกษาพวกเรามาโดยตลอดนะคะและ คณะบอกบริหารนะคะ ท่าน สมมุติอินทรีนะคะรองผู้อำนวยการนะคะที่ให้ความร่วมมือกับเราค่ะ
นางดาวบุษริยาบัว
คุณครูวันธนาสิริพัฒน์ผู้ศึกษาห้องเรียนกิจกรรมอิงลิชโปรแกรม
คุณครูวรวีชัย หัวหน้าระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คุณครูประดิษฐ์แก้วศรีหัวหน้ากลุ่มการเรียนการสังคม คุณครูเสาวพงศ์แก้วบุตราหัวหน้ากลุ่มบริหารการวิชาการ
คุณครูวลัยรัตน์วงศ์หัวหน้าระดับชั้นป สอง คุณครูนางแก้วกรมีหัวหน้าระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
คุณครูธมนวันรักศรีหัวหน้าระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คุณครูยุพินโพทองหัวหน้าระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สาม คุณครูจริพรเหลืองแก้วหัวหน้าระดับห้องเรียนอังกฤษโปรแกรม
ครูนันทนาคุณหัวหน้าระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
สำหรับสีที่เล่นนะครับสีชมพู สโลแกนว่ายังไงนะครับคุณครูฟ้า
ดินแดนแห่งความฝันที่เต็มไปด้วยสีชมพูและพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ถ่ายทอดเรื่องราวจากโลกของบาร์บี้ที่สะท้อนความหลากหลายมิติผ่านมุมมองของเด็กๆแต่ละระดับชั้นนะคะโอ้โหสีชมพูสดใสมากๆเลยค่ะ
การแต่งตัวมีความน่ารักนะครับมีทั้งนางฟ้ามีทั้งเป็นบาร์บี้นะครับเหมาะสมตามวัยตาม
โอ้โห
ระดับชั้นอนุบาลจริงๆนะครับคุณครูฟ้า
ใช่ค่ะงดงามมากๆเลยค่ะเด็กๆเดินผ่านประธานนะคะสีชมพูคือสีแรกนะคะผู้ปกครองขอความร่วมมือด้วยนะคะรอบนี้เด็กๆจะเดินเข้าสนามเขียวด้วยนะคะ
ลาดินแดนอารยธรรมสู่วรรณคดี น่ารักน่ารักเหมาะสมมาก หลายคนมาไหมครับคุณครูฟ้าสีม่วง
มีนักกีฬาคะมีโอ้องค์การนาซาก็มานะคะโอ้โหมีหลากหลายอาชีพนะคะ
ตอนนี้เด็กนะครับให้ได้เดินขบวนเข้าสู่สนามกลางแล้วเรียบร้อยแล้ว
ปอดปอดปอด วันวันแกเราเดินพาเหรด ปอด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 
เด็กคนนี้น่ารักสดใสจะมีหัวใจจริงๆ